สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูศิสุดาคณะศิริวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะสำหรับการพบกันของเราในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ ค่ะเราก็ยังอยู่ในเรื่องของวิธีการทางประวัติศาสตร์ค่ะ แต่ว่าเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ และการสังเคราะห์ข้อมูลของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ ขอให้เรียนตั้งใจเรียนและตอบคำถามของคุณครูท้ายคลิปด้วยนะคะค่ะสำหรับการวิเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์ และสังเคราะห์หลักฐานทางประวัติศาสตร์นั้นนะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องของการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความสำคัญของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะ เหตุใดเราจึงต้องมีการวิเคราะห์นะคะ ก็เนื่องจากว่าเราจะได้แยกแยะข้อมูลออกมาให้ชัดเจนนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การแยกแยะข้อมูลในความเป็นจริง แล้วก็แยกแยะข้อมูลเกี่ยวกับข้อเท็จจริงนะคะ หรือบางทีเราอาจจะได้หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลายฉบับนะคะ เราก็ต้องมาแยกแยะข้อมูลให้ชัดเจนนะคะว่าอันไหนอยู่ก่อนอันไหนอยู่หลังนั่นเองนะคะ โดยสาระสำคัญนะคะในการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือการวิเคราะห์สาเหตุ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นในระยะสั้นและระยะยาวนั่นเองค่ะ สำหรับความสำคัญนะคะของการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ มีทั้งหมดสามข้อด้วยกันค่ะ ดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก็คือเพื่อแยกข้อมูลในส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงจากหลักฐานกับความคิดเห็นของบุคคลค่ะ อันที่สองนะคะก็เพื่อแยกข้อมูลที่มีข้อเท็จจริงตรงกันสนับสนุนกันกับข้อมูลที่แตกต่างหรือคัดค้านกันนั่นเองค่ะ และอันที่สามนะคะเพื่อแยกข้อมูลที่ต่อเนื่องที่เป็นความเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ค่ะหลังจากนั้นเมื่อเราแยกแยะข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการสังเคราะห์ข้อมูลค่ะ โดยสังเคราะห์ข้อมูลนะคะ มีความสำคัญดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่งเพื่อจัดรวบรวมข้อมูลที่เป็นเรื่องเป็นประเด็นหรือเป็นหัวข้อเดียวกันไว้ด้วยกัน ทั้งที่เป็นข้อมูลสนับสนุนและขัดแย้งแตกต่าง เพื่อความสะดวกในการนำเสนอข้อมูลนั่นเองค่ะ อันที่สองนะคะก็เพื่อจัดลำดับเหตุการณ์ความต่อเนื่องความเปลี่ยนแปลงของข้อมูล เพื่อความสะดวกในการนำเสนอค่ะ และอันที่สามนะคะเพื่อจัดรวมความคิดเห็นส่วนตัวซึ่งเป็นผลจากการอ่านค้นคว้าข้อมูลจากหลักฐานต่างๆ เพื่อจะได้นำเสนอต่อไปนั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ การวิเคราะห์ก็คือการแยกประเด็นออกมาค่ะ และการสังเคราะห์ก็คือการรวมประเด็นให้อยู่ในหมวดเดียวกันนั่นเองค่ะ เพื่อง่ายต่อการศึกษาข้อมูลนั่นเองนะคะ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ กรุงศรีอยุธยาเป็นสถานที่ที่ผู้คนเดินทางมาค้าขายทั้งโดยทางบกและทางน้ำ มีชาติต่างๆจากเอเชียและพวกพ่อค้าคริสเตียน พระเจ้าแผ่นดินและพระอนุชาของพระองค์ทรงส่งเรือลำหนึ่งบรรทุกสินค้า มีค่าผ่านตะนาวศรีไปยังโจลมณฑลทุกปี ทั้งทรงส่งไปยังกวางตุ้ง กับทรงส่งเรือสำเภาสองหรือสามลำไปยังที่อื่นๆในประเทศจีน ที่มาก็คือรวมบันทึกประวัติศาสตร์อยุธยาของฟรานฟิตหรือวันวลิตนั่นเองค่ะตัวอย่างที่สองค่ะ คนจีนมีส่วนทำการค้ามากอยู่ในประเทศสยาม มีสำเภาเข้ามาไม่ต่ำกว่าปีละ สิบห้าถึงยี่สิบ ลำ บรรทุกสินค้าดีๆมาจากประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น และมีแหล่งที่แลกเปลี่ยนสินค้ามาก ที่มานิโคลาแชแวต ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และการเมือง แห่งราชอาณาจักรสยามวงเล็บในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ จากข้อมูลทั้งสองเรื่องนะคะแสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างคะนักเรียนสิ่งที่เห็นชัดเลยก็คือเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าของกรุงศรีอยุธยาซึ่งการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมจากหลักฐานที่เราได้นี้นะคะก็ ดูได้จากเป็นหลักฐานของใครคนเขียนก็คือวันวลิตวันวลิตเขาเป็นใครวันวลิตนะคะเป็นหัวหน้าพ่อค้าบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาหรือเนเธอร์แลนด์ซึ่งประจำอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาค่ะหลักฐานนี้เขียนขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ซึ่งตรงกับสมัยใครคะสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนั่นเองค่ะส่วนนิโคลัสแชแวตนะคะเป็นชาวฝรั่งเศสค่ะซึ่งเคยมาอาศัยอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาค่ะเขาอาศัยอยู่ที่นี่นานถึงสี่ปีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตอนที่เขามาอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะจากข้อมูลของทั้งสองเรื่องนะคะแสดงให้เห็นถึงอะไรคะนักเรียน มันอาจจะเป็นคนละเหตุการณ์นะคะเพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินคนละพระเจ้าแผ่นดินกันใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือแสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางการค้าของกรุงศรีอยุธยาโดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองและสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจากการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็การสังเคราะห์ข้อมูลเราจะเห็นถึงความคึกคักของตลาด ซึ่งมีพ่อค้าต่างชาติหลายชาติเข้ามาค้าขายไม่ว่าจะเป็นเรือสำเภาจีนหรือญี่ปุ่นหรือมาจากชาติตะวันตกนะคะอ่านอกจากนี้ยังมีการพูดถึงกฎหมายต่างๆด้วยยกตัวอย่างเช่นกฎหมายตราสามดวงซึ่งกล่าวถึงตำนานตลาดนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ในการควบคุมการซื้อขายในตลาดไม่ให้มีการซื้อขายสินค้าแพงเกินไปท่าเรือนะคะก็จะมีเรือจอดเรียงรายบรรทุกสินค้าไปขายยังต่างประเทศทั้งในเอเชียและยุโรปนั่นเองหลักฐานดังกล่าวนะคะก็ยังให้ข้อมูลที่เป็นรายละเอียดของสินค้าจำนวนมากด้วยนะคะข้อมูลจากหลักฐานนะคะจึงใช้ในการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของการค้าขายของกรุงศรีอยุธยาได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะอันนี้นะคะเป็นเพียงข้อความสั้นๆนะคะแต่เราก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลออกมาได้ถึงสภาพแวดล้อมของภูมิอ่าของ สภาพเศรษฐกิจนะคะขออภัยค่ะเมื่อสักครู่พูดถึงสภาพแวดล้อมนะสภาพเศรษฐกิจของกรุงศรีอยุธยานั่นเองค่ะ อ่ามาดูตัวอย่างที่สามค่ะ ข้อหนึ่งทูตานุทูตพระนครศรีอยุธยาคุมเครื่องราชบรรณาการออกไป แต่โดนขังใส่ตึกลั่นกุญแจไว้กรุงจีนทุกครั้งไม่ได้เที่ยวเตะข้อนี้ทราบถึงสมเด็จพระเจ้ากรุงต้าฉิงผู้ใหญ่หรือไม่กลัวจะกบฏประทุษร้ายประการใดพระนครศรีอยุธยาใคร่แจ้งข้อหนึ่ง อ่าที่มานะคะสัมพันธภาพระหว่างไทยจีนนั่นเองค่ะ ข้อความข้างต้นนะคะเป็นข้อความที่อยู่ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะซึ่งท่านเนี่ยได้ทรงส่ง ราชทูตนะคะไปถวายเครื่องราชบรรณาการให้กับพระเจ้าจักรพรรดิเฉียนหลงซึ่งตอนนั้นเนี่ยอยู่ในราชวงศ์ชิงนั่นเองอ่าท่านได้ปกครองประเทศจีนในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ค่ะซึ่งหลักฐานที่เขียนขึ้นนะคะเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาไทยอันเดียวกันกับที่ได้ส่งไปประเทศจีนนะคะแต่ว่าหลักฐานที่เราได้เนี่ยเราได้มาจากอ่า อ่าของจีนที่จีนได้รักษาไว้นั่นเองซึ่งในสาระสำคัญเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงบอกกล่าว เขียนสารขึ้นไปนะคะในลักษณะของการต่อว่าจีนว่าไม่ให้เกียรติแก่บุคคลในคณะทูตไทยที่ไปถวายบรรณาการ โดยให้คณะทูตเนี่ยอาศัยอยู่แต่ในที่พักแล้วก็ใส่กุญแจขังที่พักของทูตไทยไว้นะคะซึ่งมองว่าเหมือนกับเป็นนักโทษนั่นเองนะคะทำให้ราชทูตเนี่ยไม่ได้ออกไปชมบ้านชมเมืองแล้วก็ชมวิถีชีวิตของผู้คนนั่นเองนะคะ อ่ะอ่าพอพระเจ้าตากสินทราบเรื่องอย่างนี้ก็เลยส่งหนังสือไปแล้วก็สอบถามนะคะว่าเป็นเพราะเหตุใด หรือกลัวอะไรกลัวว่าเราจะมีการก่อกบฏอะไรต่างๆหรือไม่ซึ่งในราชสารนี้นะคะเราก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลได้หลายประการเลยค่ะนักเรียนข้อแรกนะคะก็คือแสดงให้เห็นถึงบทบาทของไทยในความสัมพันธ์กับจีนค่ะก็คือเราเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะไม่ได้ยอมจีนไปซะทุกอย่างนะคะอันที่สองก็แสดงให้ถึงความกล้าหาญในการรักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองไม่ใช่ยอมจีนไปทุกเรื่องค่ะและอันที่สามนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับพระราชสารของจักรพรรดิเฉียนหลงที่ตอบกลับมาในปีเดียวกัน แต่ว่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ตอบกลับมาใน ช่วงของสมเด็จพระเจ้าตากสินครองราชย์แล้วนะคะเป็นสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครองราชย์แล้วนะคะก็มีข้อความในราชสารนะคะที่บอกกล่าวให้ จีนเนี่ยได้ทราบถึง บอกกล่าวให้ไทยได้ทราบถึงการกระทำอะไรต่างๆนะคะก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะความสัมพันธ์ของไทยไทยจีนนะคะซึ่งมีความสัมพันธ์แตกต่างกัน กับยวนกับเกาหลีอะไรต่างๆพวกนี้นั่นเองนะคะก็แสดงให้เห็นว่าไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับจีนนั่นเองนะคะอันที่สี่ค่ะพระราชสารนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงบุคลิกของสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะก็คือท่านมีความกล้าหาญนะคะเด็ดเดี่ยวตรงไปตรงมาแล้วก็รักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองแล้วก็ไม่ได้ยอมจีนทุกอย่างนั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค่ะข้อมูลของหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยเราสามารถนำมาวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ข้อมูลเพื่อความเข้าใจเอกสารหลักฐานในนั้นได้อย่างชัดเจนและถูกต้องนั่นเองค่ะค่ะสรุปแล้วนะคะนักเรียนการศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะหลักฐานมีความสำคัญมากนะคะโดยเฉพาะหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหลักฐานปฐมภูมิแต่ผู้ศึกษานะคะก็ควรใช้หลักฐานอื่นๆประกอบด้วยค่ะยกตัวอย่างเช่นหลักฐานทุติยภูมิหลักฐานของชาวต่างชาติที่เขียนเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะเพราะว่าการใช้หลักฐานต่างๆเนี่ยเราต้องมีการตรวจสอบประเมินความถูกต้องความน่าเชื่อถือมีมีการตีความหลักฐานวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลจากหลักฐานที่ได้เพื่อให้เกิดความสอดคล้องหรือเพื่อดูข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นของข้อมูลต่างๆนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ของข้อมูลเพื่อให้เกิดความสะดวกในการเรียบเรียงนำเสนอทางประวัติศาสตร์ต่อไปนั่นเองค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งก็มีหลายข้อเลยทีเดียวที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีวิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะ กลับมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีงานให้นักเรียนได้ทำนะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์กรณีตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังนะคะ ไม่มีชนชาติใดที่จะบริโภคอาหารอดออมเท่าคนสยาม สามัญชนดื่มแต่น้อยเท่านั้นแล้วก็กินข้าวหุง ผลไม้ ปลาแห้งบ้างเล็กน้อย แล้วยังกินไม่ค่อยอิ่มท้องด้วย ชนชั้นสูงก็ไม่ได้บริโภคดีไปกว่านี้ ทั้งทั้งที่สามารถจะซื้อหามาบริโภคได้ตามปรารถนา ผู้บันทึกนะคะก็คือนิโคลัสแชแวตค่ะ อีกหนึ่งข้อความค่ะ สำหรับกับข้าวของคนสยามนั้นไม่สู้จะฟุ่มเฟือยนัก ที่พวกเราบริโภคอาหารกันน้อยในฤดูร้อนกว่าในฤดูหนาวนั้น ชาวสยามยังบริโภคอาหารน้อยกว่า พวกเราลงไปเสียอีก เนื่องด้วยมีฤดูร้อนติดต่อกันอยู่ตลอดกาลนั่นเอง อาหารหลักของเขาคือข้าวกับปลา ผู้บันทึกนะคะก็คือซิมงเดอลาลูแบร์นั่นเองค่ะ คำถามจากข้อมูลทั้งสองเรื่องนี้ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างไร นักเรียนตอบคำถามของครูท้ายคลิป อยู่ในเฟซกลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับการพบกันในวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้เรียนมีความสุขกับการเรียน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ